ทอดไข่เจียวกันพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสูตรใหม่ ไข่เจียวผสมนี่เลย ผักสะเดา สับไป ผักสะเดา ใส่กับหยังก็แซ่บนี่จัดไป ผักสะเดาพี่น้องรูดปรืด รูดปืด หักไป ลองดูสิ ลูกเดียวพอกินคนเดียว ใส่ไป สูตรใหม่ เสียบเสียบเดี๋ยวรู้ ใส่น้ำไปหน่อยนึง ผงชูรส น้ำตาลแค่หน่อยตีไป สวยงาม พี่น้องดูโอ้โหหน้าตา หน้าตาน่ากินไหมจ้า โอ้ จะได้กิน สูตรใหม่ ไข่เจียว ผักสะเดา ดูพี่น้อง น่ากินบอ จะแสบอยู่ตัว เนาะอ่า ดู ลึกนะเห็นบ่ โอเคพี่น้องทีนี้เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกัน มา ลองชิมดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ไข่เจียวสะเดา เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา ลองสิว่ามันจะเป็นยาอะไร อือหือ อืม กลิ่น กลิ่นและรสชาติ มันจะคล้ายๆลาบปลาดุกเลยพี่น้อง อืม อืม อร่อยมาก มันจะคล้ายๆลาบปลาดุก ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติ ลาบปลาดุกชัดๆ อย่าลืมลองไปทำดูพี่น้อง ไข่เจียว ไข่เจียวใส่ สะเดา ทั้งรสชาติ ทั้งกลิ่น ลาบปลาดุก ชัดๆ อร่อยด้วย อือหือ สูตร นี่ขนาดเรากินแบบ ไข่เจียวธรรมดาไม่ได้ มีน้ำพริก น้ำปรุง น้ำพริก น้ำปลาอะไร ลาบปลาดุกชัดๆ อร่อยมาก ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติ ลาบปลาดุกเลย เข้าทาง สูตรใหม่ฮะ ใครลองเอาไปทำกินได้นะ อร่อย ไข่เจียว เขาเรียกว่าไข่เจียว ผักสะเดา ดูหน้าตา สวย หอมอร่อยด้วย หอมด้วย โอเค